มองหาสี่ประตูสายครอบครัวงวดเบาๆกับเลขไมล์น้อยๆใบบัวแนะนำคันนี้เลยจ้า เอฟ ซี ที่รักทุกท่านจ๋าวันนี้มาพร้อมกับ Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่อง สองจุด สี่ เจ นะคะ Z Edition คันนี้ปี สองพันยี่สิบ เกียร์ธรรมดา ค่าตัวหน้าร้านวันนี้ย่อมเยามากๆ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์พี่ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อย ตลอดสัญญานะ เจ็ดพันสองร้อย พี่ได้อะไรบ้างหนึ่งเลยได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ประกันนะคะ ทางร้านรับประกันให้นะ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะคะ เป็นประกันเครื่องกับเกียร์ มี W Smart ให้ด้วยนะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่ารถจะน้ำมันหมดนะคะ เกิดอุบัติเหตุรถดับบนทางด่วนกลางทางพี่สามารถโทรหา W Smart ได้เลย บริการนะคะ รถสไลด์ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาเดี๋ยวใบบัวพาชมรถเลยละกัน คันนี้เปิดหน้าห้องเครื่องสตาร์ทเครื่องยนต์ให้แล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เครื่องยนต์ สี่ สูบพี่จ๋า ด้านหน้านะคะ แบตเตอรี่เก่าหนูเปลี่ยนให้แผ่นเพจอยู่นะคะ ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายสติกเกอร์มอกด้านนู้น ตัว L ตัว R คันหน้าอยู่ครบนะจ๊ะ คันนี้จะได้เป็นระบบความปลอดภัยเบรก เอ บี เอส นะคะ ตาไฟเนี่ยเป็นตาไฟเดิมๆ ตาไฟใสๆแบบนี้เลยตาไฟธรรมดานะ มีไฟตัดหมอกให้ แม็ก อาร์ อี สามสิบ นะคะ ขนาดยาง สองห้าห้าทับห้าสิบ คันนี้ได้ขอบ สิบแปด ไม่ชอบจองกับหนูเอาไป หมื่นห้าพัน เปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยนะจ๊ะ คันนี้นะมีแอร์แบ็กให้หมด สาม ลูก กระจกมองข้างปรับข้างระบบไฟฟ้ากุญแจรีโมทฟังก์ชันวิทยุนะคะ สามารถเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็อะไร A U อะไร เอ็กซ์ เอ็กซ์ ได้สักอย่างหนึ่ง เออ มันคืออะไรนะ U U N X A U X เออ มันคือ A U X นี่เห็นไหม A U X N U X N U X อ่ะ ได้หมด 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 แล้วก็นะคะ เดี๋ยวให้ดู body รถหน่อย เม็ดอาร์คนะจ๊ะพี่จ๋าต้องไม่ลึกจนเกินไปและไม่ตื้นจนเกินไปนะคะ แต่ว่าสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะ อันนี้เป็น mark เดิมโรงงานเลยเด้อนะคะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะ ก็ คันนี้จะเป็นท่อซิ่งนะ เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันดีกว่า นะคะ เหยียบเบาๆแต่เร้าใจเวอร์นะคะ ด้านห้องผู้โดยสารกว้างแบบนี้เลย พี่จะนอนก็ได้จะนั่งก็ดีจะตีลังกาก็ใช่เลยนะคะ เพราะมันกว้างจริงๆ รถเนี่ยนะคะ เป็นสี่ประตูนั่งได้สบายไม่ปวดหลังนะ ด้านหลังนะคะพี่จ๋าจะมีค้ำหลบป้ายให้นะคะ ปลายท่อไทเท ตาไฟท้ายเนี่ยจะมีการแตก มันเป็นร่องรอยจากเจ้าของเดิม แต่ว่าเดี๋ยวหนูอ่ะ renovate ให้ใหม่เลย เปลี่ยนให้ใหม่ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะ แล้วก็นะคะให้ดูนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ ภายในรถนะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ สกปรกต้องกราบขออภัยไม่เรียบร้อยก็กราบขออภัยนะคะ แต่อยากให้ เอฟ ซี รู้ไว้ว่าเราขายความจริงใจนะคะพี่จ๋าใครสนใจเบอร์โทรหนูปักหมุดให้แล้วด้านล่างทักมาโทรมารับรถแน่นอน